ก่อนผมสิให้ฟังคลิปหนึ่งนะครับเนาะบอกเลยว่าชาวเน็ตนี่ถล่มทลายเลยล่ะครับคิดว่าตัวเจ้าของเว้าถูกนะครับคิดว่าตัวเจ้าของเว้าดีอ้างสิ่งที่ถูกต้องนะครับเพราะว่าก่อนหน้านั้นก็เป็นประเด็นนะครับที่อ่ารับน้องคอปเตอร์เนาะครับเนาะพี่น้องเนาะเอ่อปูวี่ได้รับน้องนะครับเพิ่นว่าเพิ่นสิมาปกป้องคือเทพพิทักษ์คอปเตอร์เนาะครับเนาะเพิ่นก็เว้าประเด็นต่างๆที่มันเกิดขึ้นนี่เนาะครับเนาะเพิ่นมาเว้าโอ้หลายอย่างหลายแนวเด้อครับพี่น้องเกี่ยวกับอ่าค่ายเนาะครับเนาะว่ามันผิดอีหยังข้อใดมาตราใดพุ่นล่ะครับพี่น้องลองฟังเบิ่งนะครับเราเอาพี่น้องมาพิจารณาซอยกันว่ามันเข้าข้อกฎหมายตัวใดที่เพิ่นมาอ้างเออว่าจัดการค่ายโตเกียวมิวสิคได้นะเพิ่นว่าทำผิดเนาะครับเนาะพี่น้องลองฟังเบิ่งนะครับว่าเพิ่นว่าจังใดแน่ครับพี่น้องครับ
มีคนบอกให้ข้อยไปซอยปู่พะนะ ไปซอยปู่เนี่ยปู่ทัวร์ลงถูกหยุมหัวพะนะจุบจับจุบจับอยู่พะนะอันบ่ต้องไปซอยเพิ่นดอกมีแต่เพิ่นสิรวยสิปังไปทางหน้าแหละเขาซอยดันคลิปนะพวกอันขี้สาพวกนั้นนะคะพวกขี้สาสมพักเสียนพวกนั้นมันสิซอยดันคลิปสิซอยคนปังนะคะเพราะว่าปู่บ่ผิดนะคะปู่บ่ผิดอะสมมุตินะคะสมมุติว่าปู่เนี่ยเป็นบริษัทบริษัทหนึ่งนะคะแล้วก็เอ่อมีมีเด็กน้อยมาสมัครงานนะคะแล้วปู่ก็รับแล้วบริษัทเก่านี่ขี้สานะคะบริษัทเก่านี่มันขี้สาบ่มีการศึกษานะคะไร้มาตรฐานไร้วัฒนธรรมองค์กรนะคะอ่าก็คือว่าบริษัทเก่านี่อ่าไปเอาลูกหลานเขาเจ้ามามาไว้ในบริษัทใส่ซื่อๆนี่ล่ะนะคะอ่าบ่มีละบัญชีรายรับรายจ่ายที่เป็นมาตรฐานนะคะบ่มีบัญบัญชีรายรับรายจ่ายโดยเป็นมาตรฐานเอาเด็กน้อยมาฝึกงานมาใช้งานฟรีนะคะแล้วก็แบบว่าบ่บรรจุนะคะคันเป็นระบบอ่าธรรมดาก็เขาเอิ้นว่าไม่บรรจุนะคะแต่ว่าเอิ้นเอิ้นเขาว่าเป็นพนักงานเจ้าของแต่บ่บรรจุตามกฎหมายเพราะฉะนั้นถ้าคนคนนั้นสิออกก็บ่ผิดกฎหมายบ่ผิดกฎหมู่บ่ผิดวัฒนธรรมองค์กรเพราะคุณไม่ให้ความยุติธรรมคุณบ่ให้ความยุติธรรมกับเขานะคะถ้าคุณกลั่นแกล้งละเมิดกลั่นแกล้งนะคะอ่าในการทำงานนะบ่ว่าสิว่าพักงานโดยไม่ได้รับความยุติธรรมผิดเด้ค่ะผิดกฎหมายเด้พักงานโดยไม่ได้รับความยุติธรรมนะคะละเมิดกลั่นแกล้งให้คนในองค์กรหยุมหัวเด็กคนนั้นผิดเด้ค่ะอ่าอันนี้ก็ผิดอีกเด้เออแจ้งความก็ได้เด้นั่นอืมผิดนะคะ ไม่มีชื่อเป็นพนักงานแต่ใช้แรงงานเขาผิดคือกันค่ะ อืม ใช้แรงงานเขา ไม่มีบัญชีรายรับรายจ่ายค่าแรงอะไรเนี่ย ก็ผิดอีกคือกัน ผิดทุกประตู ผิดทุกประตู นะ ผิดทุกประตู เออ แล้วเจ้าสิ เจ้า เจ้าบ่ได้รับเขาเป็นพนักงานนี่ เจ้าสิมาบอกว่าข้อยให้เจ้าพักงานยาวๆ พักไว้หั่น พักราชการอะไรจั่งซี้ ก็บ่ได้อีก เพราะว่าเจ้าบ่ได้รับบรรจุ คำว่ารับราชการคือสอบบรรจุ สิไปเปรียบเทียบกันบ่ได้ดอกค่ะ บริษัทบ่ได้มาตรฐาน สิไปเปรียบข้าราชการก็บ่ได้อีก ก็บ่ถูกอีก บ่มีหม้องถูกดอกค่ะ คือมั่วไปซื่อๆนะ คือเว้าปิ้นไปปิ้นมากูเป็นเจ้าของบริษัท แล้วกูก็สิถูก อ่า นะคะ บริษัทสมมุติในเมืองสมมุตินี่มันสิถูกตั้งแต่แต่พวกสมมุติ แต่ในความเป็นจริงคือมันบ่ถูก นะคะ มันคือมันบ่ถูก เพราะฉะนั้น คันเขาบ่ได้รับความยุติธรรมนั่น เขาสิออกไปก็บ่ผิดอีก เพราะว่าเขาบ่ได้บรรจุแต่ทีแรก บ่ผิดกฎหมายก็ได้อีก คันเขาสิไปอยู่หม้องที่มันดี เอาสมมุติบริษัทปู่ได้มาตรฐาน ไอ เอส โอ นะคะ มีรายรับรายจ่าย มีการเซ็น รับพนักงานถูกต้องตามกฎหมาย มีประเพณีวัฒนธรรม รับพนักงานเข้า โดยกฎหมาย เอาสมมุติว่าวัฒนธรรมองค์กรของเพิ่นคือ รับพนักงานเข้ามาก็คือผูกแขนเพิ่นผูกแขน เอาสมมุติเพิ่นผูกแขน ก็แสดงว่าเขายินดีต้อนรับและรับบรรจุอย่างถูกต้องตามกฎหมายกฎหมู่และกฎวัฒนธรรม เพราะฉะนั้นบ่มีหยังผิด บ่ต้องไปซอย นะคะ พวกที่บ่มีการศึกษาพวกไร้วัฒนธรรมมันก็สิเป็นจั่งซี้ล่ะค่ะ ร้อนรนขี้สา จุดจบก็คือบ่ บ่มีหม้องยืนในสังคมนะคะ จุดจบของคนพวกนี้อีกสักพักก็จะบ่มีหม้องยืนในสังคม เพราะไม่มีวัฒนธรรม ไม่มีมาตรฐาน นะคะ อยู่ไปเพราะว่ากูม่วน นะคะ ส่ำนี้ล่ะค่ะ คนที่ถูก คนที่ถูกหยุมหัวก็คือคนที่สิดังนั่นล่ะ
นี่แหละครับพี่น้องคือบางช่วงบางตอนที่เพิ่นได้เว้าออกมาเนาะครับเนาะ เว้าง่ายๆก็คือเพิ่นมองว่า ในค่ายนี่บ่มีวัฒนธรรมไร้การศึกษาเนาะครับเนาะ สิหมุนไปแต่ฮู้เจ้าของว่าจั่งซั้นเนาะครับเนาะจักไผหมุนไผนะครับตอนนี้ เราก็เว้าไปทั่วทีปทั่วแดนนะครับ หลงสน คือเราพยายาม มีอคติเนาะเราก็สิเว้าไปตามฮู้ของลาวจริงๆแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยผมสิบอกเลยว่าเล่ากฎหมายไงนี่ เล่าไปอ้างข้อใดซั่นเด้ครับ ไล่เข้าไปทั่วทีปครับของบริษัทบริษัทหลายอย่างหลายแนว คือความคิดเห็นของเราเนี่ยคือมันมีอคติเนาะครับเนาะ เราก็เลยมองแบบนั้น เออก็แล้วแต่เราสิมองเนาะครับ ไปเบิ่งแล้วมันฟังเว้าง่ายๆก็คือไร้สาระเนาะครับเนาะในสิ่งที่ลาวเว้านั่น มันบ่มีเด้จับประเด็นอิหยังบ่ได้ คือมีแต่เว้าให้คนด่าตัวเจ้าของแหม จั่งซี้ก็เป็นเนาะ คนเฮานี่บ่อยู่ซื่อๆให้คนอื่นไปด่าตัวเจ้าของนี่โอ้ถือว่าเป็นคนที่ มีความสามารถนะครับ ในทางชักจูงคนให้ด่าตัวเจ้าของได้ นี่มันเป็นพฤติกรรมของลาวที่มักมักแบบนี้มาโดนแล้วล่ะครับ การเว้าการจาที่บ่ค่อยสุภาพบ่ลื่นหูพี่น้องก็คงสิได้ยินกัน อย่างชัดหลายครั้งแล้วล่ะครับ เออแทนที่เราสิอยู่ดีๆไปๆมาเราก็อาจสิถูก ข้อกฎหมายเอาเองเด้อพี่น้อง อืม เราเป็นจั่งใดเดี๋ยวจงวางสันพาดพิงไปทั่วทีปแหม เป็นองค์กรที่บ่นั่นบ่นี่โอ้ยผูกแขนเอาก็แล้วแล้ว <laughs> ก็เราก็ว่าไปทั่วทีปเนาะเรา ก็แล้วแต่เราสิว่าดอกครับเรามักแบบใดก็ให้เราเว้าของเราเอาเรามีความชอบแบบนั้นเนาะครับเนาะ นี่คือ คำเว้าของแม่ฮักบางคนนะครับแล้วก็บางช่วงบางตอนซื่อๆครับ เอามาหลายๆบางอย่างบางอย่างก็มีแต่น้ำบ่มีหยัง เว้าไปเรื่อย อืม นั่งทางในทั่วทีปพี่น้องเลย บ่ บ่บ่อยากให้ค่าดอกครับ คนจั่งซี้แต่มันเว้าให้พอพอศูนย์ซื่อๆนะครับถ้าพี่น้องได้ฟังก็คงสิฮู้ดอกว่า เราเป็นคนจั่งใดเนาะครับเนาะ ฮู้มาโดนนะครับสอดอคนมันก็บ่เซาดอกพี่น้อง มันเป็นแบบนี้มา มันห้ามกันบ่ได้ดอก อืมมันฝังรากลึกลงไปแล้วเนาะครับเนาะนี่คือสิ่งที่อยากมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังครับพอคนมันมีแบบนี้ก็มีเนาะครับลงไปในแพลตฟอร์มเขาก็นำเต็มที่แล้วครับพี่น้องลองไปเบิ่งซอยกันในเด้อครับ